นี่นี่มืออะไร
มือซ้าย
เอามือมือขวาจับ
อ๋อถ้าซ้ายจับจะเสียงนี้
เสียงนี้เปลี่ยน เอามือนี่มืออะไร
มือซ้าย
มือขวามือขวา
อ๋อ
อ่าจับมือมือซ้ายจับนี่อ้าวป๋าไป เห็นไหม
มันร้องไม่หยุดเลยอ่ะ
มันร้องมันร้อง อ่าจอดจอดไว้ก่อน
ในวังนี้เข้าได้ไหม
อะไรนะ
มันเลือกคู่มันเลือกคู่อยากมีเมีย
จะเข้าในวังเหรอถอยไปถอยไป
โอ้ยถอยไม่ได้วันนี้มันเลือกคู่
เจ้าชายต่างเมืองเสด็จแล้ว
เอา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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขึ้นก่อน
เอ่อ
เอา
ทำไมพะยะค่ะ
ผมไม่ลงพร้อมกันเลยเฮ้ย
เอ่อเฮ้ย
ทหาร
ลงพร้อมกัน
เอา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 เฮ้ย ไอ้บ้าเฮ้ย เอาเอา
อะไรล่ะพะยะค่ะ
ลง ลงพร้อมกันทั้งคู่เลย
ลงสองข้างเลย
เฮ้ยชิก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  เออยกลงยกลง ยกลงเลยเออ
เออ
เอามาไป
พระองค์ ทรงเดินพระสง่างามมากพะยะค่ะ แหมเดินดูมีอำนาจมาก
เออเขาหน้าเขาหลังนะฉันบอกกันนะว่า ให้ฉันเดินเองดีกว่า อุ้ย
เขาเป็นเจ้าเงาะ
อะไรนะ
ไม่มีพิษมีภัย
ใครอ่ะ
ฮะ
เนี่ยใครอ่ะ
เจ้าชายพระธีระเหยิน
เชิญลาดดำเนินพะยะค่ะ
ท่านท้าวสาธรจะเสด็จแล้ว
ท้าวสามน
พี่พี่สามน
อ๋อเหรอชื่อสาธร
สาธร
จะเสด็จยังเนี่ย
จะเสด็จแล้ว
ใกล้แล้ว
ดีเลยดีเลยดี
ท้าวสาธรเสด็จแล้ว เออเออเออขอขออภัย
กลับ กลับไปแล้วเหรอ
เออ ท้าวสาธรกลับแล้ว
โอ้ย
เออ
ยังไม่ได้มากล่าวอะไรเลย
โอ้แสดงสงสัยท่านติดภารกิจอ่ะ
ไม่ได้วันนี้เลือกคู่ลูกสาวเขา
เอออีกอ่ะ
เออ
ท้าวสาธรเสด็จอีกครั้งแล้ว ถวายบังคมพระยาค่ะ ขณะนี้มีพระราชาจากต่างแคว้น
กระหม่อมมาเลือกคู่กับพระธิดาของพระองค์ท่าน พระเจ้าค่ะ
หา อ้าว
อ้าววันนี้เป็นละครใบ้เลยเฮ้ย
เออ เอ๊ะ เออ
ทำไม
สงสัยท่านออกว่าราชการเยอะเสียงอาจจะแหบแห้งเอ๊ะมีมีเออเออเออ อ๋อมีทรงมีทรงพระโขงด้วย
มากันพร้อมแล้วใช่ไหม
พระยาค่ะ
มาทางนี้กระหม่อมก็ได้ไปนั่งที่เก่าพระยาค่ะ
เออไปนั่งที่เก่าเลย เมืองของเจ้าเลี้ยงปลาไหลเหรอ เจ้ามาจากเมืองใดเล่า
เงาะเงาะเป็นเงาะเอามาเลือกคู่เหมือนกัน
อ๋อ แล้วเจ้ามาจากเมืองใด
ข้าพเจ้ามาจากนครบ้านป่าแต้วพระยาค่ะ
มันอยู่ทางทิศใดเล่า
อยู่แห่งเมืองกรุงสุโขทัยรุ่นเก่าพระเจ้าค่ะ
กับข้าวมาแล้วกับข้าว หอยแมงภู่หอยแครงหอยลายหอยนางรมไม่มีหอยนางรมแพงมากเลย เอาละ พวกเจ้าคงพร้อมแล้ว
พระยาค่ะ
เอาที่เก็บชฎามาให้หน่อยสิ
ไอ้ที่ว่าไอ้ที่ว่าหายว่าหายนะ
โอ้ย เอาโอ้ย
พระองค์นี่ดูดีเพียงแค่ สร้อยกับกับตุ้มหูเนาะ
นอกนั้นล่ะ
อย่ามองคนอย่ามองที่หน้าตา
ถูกต้อง
คนเราหน้าตาดีๆอาจจะจิตใจไม่ดีก็ได้
อืม
เอามันพูดได้เลยไม่มีนั่นน่ะ
เขาเขาเขา
โอ้อยู่ที่
เมื่อกี้ เมื่อกี้อันนั้นอ่า
ไอ้เงาะป่าไอ้เงาะเถื่อน เอ็งทำไมสามหาวอย่างนี้ดูเจ้าชายเขานี่
อืม
เขาเป็นบุคคลอยู่ในป่าในเขา
รูปเขาก็งาม
เราควรให้อภัยเขาเฮ้ย
เอ่อ
ไม่ใช่เป็นเจ้าคนไหนคนจะมาใส่อารมณ์กันอย่างนี้ให้อภัยเขามั่งสิ
พูดไม่ถูกพูดกับเจ้าอ่ะ
ก็รู้แล้วเขาเขาไม่รู้จักคำจับ
เอาไงวะเฮ้ย
อ้าว
เอ่อทรงพระใจเย็นพระยาค่ะ
นี่มามาเลือกคู่เนี่ย
รู้แล้วเลือกคู่กับพูดดีๆดิ
เออ
ทำไมแล้วลูกสาวหาผัวไม่ได้ยังไง
พระองค์
อืม
ผมว่าเห็นการสมควรให้ทั้งสองได้ได้โชว์ความสามารถแล้วพะยะค่ะ
แล้วแต่ ไงก็ได้
เชิญฟังพระเจ้าค่ะ
ดี
พะยะค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าทำอะไร
จะเล่นไวโอลิน
ที่เมืองท่านเล่นแบบนี้เหรอ
มัน
จะบอกว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ยเล่นผิด
อ๋อ
ไม่ถูก
อ๋อ
วิธีที่ผิดพะยะค่ะ
อันนี้ผิด
ครับ
เฮ้ย
เออ โอ้แม่พระเอียง
ไอ้นี่ได้เอาใหญ่เลย เอ๊
เป็นไงพะยะค่ะ
คล้ายๆสายมันจะขาดนะเมื่อกี้เนี่ย เกือบขาดใช่ไหม
โอ้ขึ้นคีย์ผิดขึ้นสูงไป
โอ้ขึ้นสูงไปขอขอขอเสียงต่ำๆสิ
อ่า
อืม
อ๋อ
เสียงกลางเสียงกลาง
ตือ อืมอืม
เสียงสูงนี่
เสียงสูงมันไม่ค่อยไหว
สูงกลางต่ำ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่านรายการอีกนะพรุ่งนี้อ่ะ เอาโชว์โชว์ดีกว่า
ดีดีดี
อะไร
เป็นเป็นอะไรพะยะค่ะ
เป็นอะไร
เป็นอะไรพะยะค่ะ
เป็นอะไร
ไม่เป็นไรวะไปดึงดึงขาดึง
เส้นยึด
ดึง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 
เป็นไร
ดึง
ดึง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 
เส้นยึด
เป็นไรอ่ะ
เส้น
ทำไม
เส้นยึดเส้นยึด
ได้ไหมพี่ได้ปะ
เออ
นี่เส้นยึด
มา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 อืม โอ้โห
จะตายวะเนี่ย
คิดดูดิเส้นยังยึด ฮะ
รับภาษาอะไร
แล้วภาษาแล้วกับไฟแนนซ์ไม่เอาดีกว่า เออเรื่องส่งอะไรมันไม่รู้เรื่องเลย ที่หลังจะส่งมาก็ดูดูบ้างดิ บางทีนึกไม่ทันนะเนี่ยดูที่ว่าภาษาแล้วก็เส้นยึดแล้วแล้วถามอีกเป็นไฟแนนซ์เนี่ยยึดอีก โอ้ไอ้นี่ที่หลังเล่นนัดกันก่อนนี่ ไม่ใช่ตลกอัจฉริยะนะเฮ้ย
เออ
บางทีก็ต้องนัดนัดแน่ๆนะเฮ้ย
แป๊กเลยเหรอ
แล้วเจ้าอ่ะเจ้ามีอะไรมาโชว์ความสามารถ
โอ้มีแน่นอนพระองค์หม่อมฉันจะโชว์พระองค์พระยะค่ะ
อะไรอ่ะ